เราไม่ต้องพูดน้อยแล้วเพราะว่าไม่สำรวมแล้วตอนนี้
อ่า
อ่ะ boost energy พี่
เราสำ
บูเดนจีให้นิดนึงนะ นี่สามคู่สามคู่
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เราสำคู่แล้ว
ไม่ออกไม่ออกนะลูกไม่ออก
ไม่ออกนะมา
เออไม่ออกไม่ออก
โอเค
นะฮะ
สามแสนไม่มีนะตรงเนี้ย
<laughs> นั่งมองหน้าอยู่ข้างหลัง
<laughs> ครับผม <laughs>
อย่าเก็บหนูนะ
อืม
อ่ะเริ่ม
ครับ
<laughs> มา
อ่ะยังไง
แนะนำตัวก่อนไหมครับหรือไม่ครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
รู้จักกันแล้วใช่ไหมฮะ ได้เลยใช่ไหมฮะ
ถ้างั้นขอถามทุกคนว่าเราชื่ออะไรครับ <laughs> โอเค
คอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์เข้ามาฮะชื่ออะไรครับ
คอมเมนต์เข้ามาได้ฮะ อ่า
โอเค
อ่า
ทางการนิดนึงสวัสดีสักหน่อยก่อนครับเนาะ
ครับได้ครับ
ได้
ครับห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
ครับ ครับสอง สวัสดีครับพวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
น็อตครับ
Knot ครับผมครับผมบดนะครับรับบทเป็นนักคุณครับ
ครับผมโอ๊ตครับรับบทเป็นพัสสะครับ
อ่ะเรื่องนี้โคจรเข้ามาอีกหนึ่งเรื่องที่คู่กันแบบสับๆกับอีกหนึ่งจักรวาล
ครับผม ครับ
ของซีรีส์มันยังไงบ้างเรื่องนี้มันจะ up level ยังไงไหนเล่าแฟนๆหน่อย
อืม
ก็ถ้าเป็นเรื่องเดิมเนาะอย่างในเฮียเนี่ยก็จะเป็นแบบในโลก
อืม
ปกติ
อ่าใช่
ในชีวิตประจำวัน normal life ของเราแต่ว่าพอในเป็นในเรื่องของ part ของ Omega Verse เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษบางอย่างในเรื่องของแบบกลิ่น
อืม
ฟีโรโมนหรือว่า
อืม
อัลฟาโอเมก้าคำพวกนี้ต่างๆหลายๆคำเนี่ยที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์เรื่องเนี้ยทุกคนจะได้เจอในซีรีส์เรื่องนี้หมดเลย
อ่ะฮะ
อืม
ใช่
อืม
ก็ความแตกต่างคือมันแตกต่างกันชัดเจนเลยครับก็
อืม
เหมือนกับว่า character ในเฮียบอกไม่ชอบเด็กอะครับ
ครับ
อืม
ก็จะเป็น character ที่เราเล่นแทบจะเป็นตัวเองกันมากๆเลย
อืม
อ่า
แต่พอมันเป็นซีรีส์เรื่องน็อตเนี่ยครับเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนอะไรไปเยอะเลย
ครับ
อือฮึ
เราต้อง พยายามจินตนาการในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อ่า
ใช่ครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราต้องทำให้คนดูเชื่อให้ได้
อืม
ครับ
ใช่แรกๆคือเราทำกันบ้านกันแบบ ทำยังไงก็แบบว่าทำไม่ได้
อืม
ใช่
ทำออกมาแล้วคนมองไม่เห็นภาพเนี่ยครับ
อ่า
ใช่แต่จนเราเวิร์กช็อปมาเรื่อยๆแล้วก็วันเมื่อวานคิวที่หนึ่ง
อืม
อืม
ก็หลักๆก็จะมีแค่โบ๊ทโอ๊ต
อ่าฮะ
ในการเข้าซีนตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยฮะ
อืม
ก็เหมือนกับว่าผู้กำกับบอกว่า ก็ เกินคาดมากๆกับสิ่งที่วางไว้
เออเออ
อืม
ใช่ครับพวกเราสองคนรู้สึกว่าแสดงว่าเราสองคนก็ถือว่าตีบทได้พอสมควรแล้วตอนนี้
ใช่ครับก็คือถือว่าที่เราแบบเหนื่อยทำกันบ้านกันมาแล้วก็ใช้ความ
เออ
ใช่
ตั้งใจกันมาก็คือแบบพอมันมาแสดงผลให้เห็นเมื่อวานว่าที่เราพยายามกันมาเนี่ยไม่เสียเปล่าด้วย
อืม อืม
ใช่ครับ
จักรวาลของทั้งคู่มาเจอกันอย่างแบบเราต้องเล่นเป็นคนรวย
ครับ
เอออีกคนนึงก็เล่นเป็นคนรวยด้วยดีกว่าฮะ
จริงๆ
อ่าอ่า
แอบรวยคนนี้เขาแอบรวย
เออ เอ
อ่าแอบ
ในเรื่อง
อ
อ่ะใครเร็วกัน
รวยแอบรวย
ใครรวยกว่ากัน
โอ้โห
โอ้ยตอนนี้บอกไม่ได้เลย
อ่า
เดี๋ยวจะ300,000นะครับเพราะว่า
เออ
<laughs>
ในชีวิตจริงไม่รวยนะครับ
เอาในซีรีส์ในซี
<laughs> อ่ะ
ในซีรีส์
ในซีรีส์ก็ถ้าเป็นในซีรีส์เนี่ยก็นักคุณน่าจะอาจจะเห็นก็คือใน
รีส์ในซีรีส์
pilot เนาะ
อืมอืม
นักคุณดูรวยกว่าเห็นเลยแหละ
ใช
ฮะเขาเรียกว่ารวยออกหน้า
่
เออ
ออกหน้าออกตา
อันนี้เขารวยภายใน
ขี้อวด ขี้อวดไม่อันเนี้ยรวยภายในหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าภายนอกมองอ่ะก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่แบบว่าเรียนจบหางานทำ
<laughs> เลย อืม ครับ
อืม
ครอบครัวปกติปานกลางเนี่ยฮะ
อ่า
แต่ในชีวิตจริงของพัสสะที่อยู่ในเรื่องนั้นก็คือ
อืม
ไม่รู้เบื้องหลังชีวิตครอบครัวเลย
อ๋อ
ใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่อยู่คนเดียวมาโดยตลอด
อืม อืม
อุ้ย
จะมีพ่อคอยเลี้ยงส่งดูแลแค่นั้น
อ่า
ใช่ส่วนแม่ก็เสียตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
ใช่ก็เหมือนกับว่าพัสสะก็คือเป็นคนที่ innocent ในเรื่องแบบ
Omegaverse
ทั้ง Omegaverse ทั้งโอเมก้าหรือว่าเป็นอัลฟาอย่างเงี้ยคือไม่มีความรู้ตรงนี้เลย
ไม่รู้จักเลยกลิ่นคืออะไรไม่มี
ใช่
อืมเหมือนกลิ่นตัวลูก
ใช่
ใช่อ๋อ
ไม่เหมือน
จบปะ
ดมไหม
<laughs> นะเปรี้ยวนิดนึงนะ
จบปะ
เอ้ย
จบปะโอเค
แต่ในเรื่องนี้มันมีความแฟนตาซีนะอย่างที่บอกมาคือเราจะต้องจินตนาการอะไรยังไงบ้างของแต่ละคน
ครับผม อ๋ออย่าง ซีนที่แบบอย่างทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าอัลฟาและโอเมก้าสามารถที่จะปล่อยฟีโรโมนหรือว่ากลิ่นเฉพาะตัวได้อะไรเงี้ย
อืม
เวลาที่เราเหมือนจะเป็นซีนที่เราจะต้องได้กลิ่น
อ่า
หรือว่าแบบมันต้องแสดงออกมาให้เห็นได้จริงๆว่าเรากำลังได้กลิ่นนั้นอยู่แล้วก็มี
ใช่ อืม
action กับอาการที่ได้รับกลิ่นนั้นยังไงอะไรเงี้ยให้แบบให้คนได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้แบบ อยู่ๆก็จ่อมแล้วก็อ๋อหอมจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับมันต้องแบบมีอาการที่แบบรู้สึกว่า
อ่าใช่
แล้วมี react นะ
โหกลิ่นนี้หอมมาก
อ่า
ฉันอยากได้กลิ่นนี้อีกอะไรแบบเนี้ยให้แบบออกมาให้ชัดให้คนดูเข้าใจ
อ่า ใช่ครับนั่นแหละครับ
pilot ที่ออกมาก็เรียกได้ว่าได้รับกระแสค่อน
ครับ
ต้อง
ข้างจะวู้
อืม
วู้
แป๊บเดียวทะลุล้าน
วู้ ยังไงกดดันไหมพอแบบพอกระแส pilot มันออกไปทุกคนก็แบบเฮ้ยอยากดูแล้วอยากเห็นแบบ มิติใหม่คาด
คาดหวังเขาคาดหวังกัน
อืม
หวัง
อืม
แล้ว
ของผลงานที่ออกมาเป็นไงมั่งพอเราได้รับ feedback กลับไปเราแบบคุยกันหนักไหมหรือแบบมีการแบบ
โอ้
โอ้โหมึง กดดันว่ะอะไรเงี้ยมีไหม
หนักเลยครับหนักหนักในช่วงแรกๆเนาะ
ครับ
เหมือนกับเราก็กลายเป็นว่าเราไปเครียดกับบทไปด้วยเลยไป
อืม
อืม
เครียดกับ character ที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เหมือนกับว่าเราก็ต้องทำการบ้านอย่างที่บอกทำการบ้านกันหนักมากๆเหมือนกับว่าเปลี่ยนชีวิตปกติที่แบบว่าเราเป็นเด็กโซนๆอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
เราต้องสุขุมมากขึ้นเราต้องดูโตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
รู้สึกคาดมีความคาดหวังแบบจากแฟนๆที่ชื่นชอบในตัว pilot มาเยอะมากๆครับ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆพวกเราก็ไม่ได้มองว่าความกดดันตรงนั้นมันเป็นพลังงานลบหรือว่าทำให้ชีวิตเราต้องใช้ชีวิตภายใต้ความกดดันอะไรแต่มันคือแรงผลักดันด้วยที่ทำให้เราเนี่ยจะได้พัฒนาผลงานให้ดีขึ้นด้วยครับ
อืม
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 ใช่ครับ
แต่ว่าผู้กำกับเขาก็ชมมาแล้ว
ครับใช่
ว่าเราทำได้ดี
นั่นแหละครับมันคือแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบว่า active ตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็น
ใช่แรงผลักดัน
character นั้นได้มากที่สุดด้วยใช่ครับ
เออเขาชมเอาใจเราปะวะ
ดีเราเล่นดี
อ่ะดีดีใช่ไหมดี
pilot อ่ะมันมีตอนนึงเหมือนตอนสุดท้ายที่แบบ
ครับ
เออถ้าอยากมีลูกแดดก็ต้องขยันนะเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะ
เออ
นะ
มีไหมลูกอ่ะ หรือยังไง
รอติดตามดู
ใช่ครับเพราะว่าเอาจริงๆเรื่องนี้ยังถ้าพูดไปอาจจะ300,000ไม่ใช่ละอาจจะเป็น
หลายบาท
หลายบาทเลยหลาย
500,000 หลายบาทแล้ว
เออ
บาทหลายบาท
ใช
นะฮะ
่
ก็ลองติดตามดูในซีรีส์อาจจะมีให้เซอร์ไพรส์อะไรก็ไม่รู้ลองดูครับ
อ่า
แต่ว่าบางคนเขาอ่านมา
ครับ
ทีนี้ในตัวที่เราจะต้องแสดงออกมากับตัวนิยายที่เขาในวรรณกรรมของเขาเนี่ยมันต่างกันหรือมันเหมือนกันขนาดไหน
อืม ในมุมมองผมก็อาจจะต่างกับสิ่งที่อ่านมาอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดนึงอะครับแต่ว่าเราก็ยังคง
อืม
concept ของ Omega Verse ไว้อยู่
ใช่ครับผม
ใช่ซึ่งแต่ละคนก็จะแบบว่า เรียกว่าไงอ่ะ
อย่างถ้าเป็นใน Omega Verse เนี่ยของมันจะมี
อืม
main ของมันอยู่อย่างที่ผมพูดอาจจะพูดไปแค่4อย่างนะอาจจะพูดไม่หมด
อืมอืม อ่า
อัลฟาโอเมก้าฟีโรโมนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอมาในเป็นใน part ของนักเขียนแต่ละคนที่เป็นคนประพันธ์วรรณกรรมนั้นๆนะครับก็จะมีกฎบางอย่างที่ตั้งขึ้นมาบางเรื่องอาจจะมีการฉีดยาระงับอาการฮีท
อ่า
เออ
อ่า
ไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็แล้วตาม
ได้
อืม
แต่ว่าใน verse นี้ของเราก็จะมีกฎบางอย่าง
เออ
อย่างบางคนอาจจะได้ยินคำนี้เพิ่มเข้ามาใน เรื่องในพล็อตของเราก็คือ soulmate
อ่า
อ่า soulmate ใช่
ซึ่งคำว่า soulmate เนี่ยจะส่งผลยังไงก็ต้องติดตาม
ติดตามทีหลัง
อ่
ใน
การผูกพันธะ
า
Knot ครับผมใช่
ก็คือความสนุกความสนุกอะไรทุกอย่างก็ยังมีอยู่ในเรื่องอยู่แล้ว
ใช่
<laughs> แน่นอนครับยัง
แต่เรื่องนี้รู้สึกว่าครบรส
ใช่
ครบรสกว่า เรื่องก่อนที่เราเคยเล่นเนาะ
ครับ
อืม
รู้สึกมีอารมณ์หลากหลายอารมณ์มากๆครับแล้วก็มีความแบบคาดเดาอะไรได้ยากพอสมควรเลยครับ
เพราะว่าแบบ ใช่
อืม
เห็นใน pilot โอ้สีดู dramatic มากๆเลยอาจจะดูเป็นแบบ
ใช่
นั่นแหละ
ดูเป็นหนังฆาตกรรมหรือเปล่า
อ่า
มันอาจจะ comedy ก็ได้นะครับ
ให้แฟนๆเดาไง
เออ
ไม่รู้เรา
ใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ฮะ
มันมีความกินแซ่บอยู่ในนั้นนะ
กินแซ่บ
แน่นอนว่าโบ๊ทโอ๊ตเล่นด้วยกัน
กินส้มตำ
<laughs> เล่นด้วยกันก็จะต้องกินส้มตำอยู่แล้วครับผม
ใช่
น้องๆอ่ะเขาให้ฉายาเราว่าเราแบบเป็นคู่แบบพี่ที่นำแบบสอนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหุ่นเรื่องซีน
ใช
love เรื่องอะไรเรารู้สึกไงบ้างกับการที่น้องๆแบบ
่ เขาเชิดชู
เชิดชู
ใช่เชิดชูเรา
อ่ะใช้คำว่าเชิดชูละกัน
เป็นรุ่นพี่แบบอย่าง
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
แบบอย่าง
โอ้โห โอ้โห ได้ทีเอาอันนี้เอาซะหน่อยขอซะหน่อยขอซะหน่อยขอซะหน่อย
ครับ เอาหน่อยเอาหน่อย ไหนๆก็พูดแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
เจมส์เขาบอกว่าเราอ่ะเป็นเหมือนแบบต้นแบบ
เป็นไอดอลของเขาเรื่อง
หุ่นแบบไอดอลแบบใด
เออเขาถามกันตลอดเขาถามกันตลอด
โมเดล การปั้นหุ่นดูแลตัวเอง
ๆโมเดลการปั้นหุ่น
อ๋อในโมเดลการปั้นหุ่นใช่ไหมครับ
อ่าเขาถามตลอด
จริงๆเจมส์ก็ไม่ได้หุ่นไม่ดีนะครับน้องก็หุ่นดี
อ่ะ
ก็ต้องติดตามในซีรีส์นะครับ
อ่า
เก่งว่ะ แล้วเขาเป็นต้นแบบที่ดีให้น้องหรือเปล่า
เออ
แสดงว่ามีจุดขายทั้งเรื่องเหมือนกัน
ก็จริงๆไม่ได้อยากจะบอกว่าตัวเองเป็นต้นแบบในเรื่องของความ หุ่นดีหรืออะไรพวกนั้นแหละครับอยากเป็นต้นแบบในเรื่องของความพยายามให้น้องๆมากกว่า
อ่า
อ่า
น้องเขาจะได้แบบพี่เขาพยายามมีความพยายามถ้าเกิดมีความพยายามไม่ว่าเราจะทำอะไรต้องสำเร็จแน่นอนครับ
เออ เอาไว้ซะหล่อเลย
ล่าหล่อปะล่ะ
หล่ออยู่แล้วเนี่ย
ไอ้
อ่ะพี่ถามโอ๊ตบ้าง
ครับ
ครับ
พี่ทอมเขาเปลี่ยนไปเยอะไหม
โอ้เยอะจริง
เหนื่อยไหมเวลาอยู่กับเขาเนี่ยตอนเนี้ย
ๆไม่ตอนแรกๆผมเหนื่อยเพราะว่าโบ๊ทเป็นคนแบบ energy สูงแต่หลังมาเริ่มปรับตัวกันได้
อ่า
เริ่มรู้ว่าโบ๊ทเป็นยังไงก็เริ่มแบบว่าเออก็เอออไปตามปกติเพราะในชีวิตประจำวันของโบ๊ทอยู่แล้ว
ก็เรียกว่า มีคำนี้บ้างไหมพี่โอ๊ตไปเล่นคนอื่นเถอะ
ไม่มีก็จะเป็น feel โบ๊ทจะเข้าใจผมว่าถ้าช่วงไหนผมแบบอยากจะอยู่คนเดียวแล้ว
อ่ะ
concentrate กับบทหรือว่าอะไรสักอย่างเนี้ยโบ๊ทจะเล่นผมน้อยมาก
อืม
แต่ถ้าช่วงไหนแบบเห็นแบบเอ้ย enjoy อยู่อ่ะก็เล่นกันปกติได้ไงครับอย่างที่บอกคือตอนนี้คือ แค่เห็นแล้วว่าเขาเป็นยังไงเราควรจะทำอะไรกับเขาบ้างเงี้ย
อืม อืม
ใช่
แล้วเราทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
แปลกๆคำถามนี้
เข้าใจไงเข้าใจเขา
ทำอะไร ทำการบ้านในเรื่องบททำการบ้านในเรื่อง
ไม่รู้ไม่ ครับใช่ครับ
อ่ะไม่มีใครเข้าถามพี่อ่ะพี่ถามให้
บท
ครับ
ครับ
เรื่องก่อนๆเนี่ยเขาคาดห หวังแบบ NC หนูแซ่บเวอร์เรื่องเนี้ยจะแบบ มีน้ำจิ้มให้พวกพี่ได้แบบขายบ้างไหมว่าแบบพี่แบบมันซีนแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้บ้างไหม
นปสต่อ
หรอมันก็ไม่ไหวทุกซีนไหมครับ
อ่ะ ว้า
เออ
ย
กูไม่รู้นะ
<laughs>
ไม่ไหวคือเราไม่ไหว
เราไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
ไม่ไหว
อ๋
พ่อ
อ๋อนึกว่าไม่ไหวทนความน่ารักเขาไม่ไห
อ
อ่
ใช่ใช่ไหมล่ะ
ว
า
ทุกคนดูน่ารักไหมนะครับ
อืม
อุ้ยแต่ขอพูดอีกอย่างหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของโบ๊ทอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
เออเออเออ
อะไร
โบ๊ทมีวินัยมากๆอย่างที่โบ๊ทบอกโบ๊ทมีวินัยให้น้องๆเห็นใช่ไหมฮะ
อ่า
คือตอนที่ pilot
อืม
โบ๊ทยังหุ่นไม่แซ่บเท่านี้นะ
อ่า
เฮ้ย spoil เลยเหรอ
ก็ไม่รู้ก็บอกแค่นั้นก็อย่างที่บอก
แล้วเราหุ่นแซ่บปะ
แซบอะไรครับ
แล้วเขาว่าแซ่บไหม
ไม่เรียกอย่าเรียกแซบเรียกเสียดีกว่า
แซ่บนะ เอ้ย
เอาว่ะวันนี้มันมาว่ะ
เอ
<laughs>
ตื่นใช่ไหมตื่นใช่ไหมวันนี้
อ ตื่น
บอกแล้วไม่สำรวม
สามแยกสามแยก
ไม่ตื่นขนาดนี้ อ่ะเรียกได้ว่าเราก็ผ่านแบบ
<laughs> ครับ
ใดๆมาเนอะในการทำงานวงการบันเทิงมันสอนอะไรเราบ้างในการทำงานที่วันนี้เราได้กลับมาจุดเนี้ยอีกรอบหนึ่งที่แบบเฮ้ยมีความคาดหวังของแฟนๆเยอะ
สอนความตั้งใจ
อืม
สอนความจงรักภักดีกับแฟนๆที่
อืม
ให้การสนับสนุนพวกเราเนี่ยครับ
อืม
เหมือนว่าพอแฟนๆ support พวกเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนๆให้ดีมากขึ้น
นะ
ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเราแล้วก็ สอนให้เราโตขึ้นและเก่งขึ้นครับ
อืมเราล่ะ
ใช่ก็จริงๆอย่างที่พี่โอ๊ตบอกเมื่อกี้เลย keyword สุดท้ายก็คือ ทุกๆคนที่ support เราหรือว่าอะไรเงี้ยเขาอยากจะเห็นเราพัฒนาในด้านที่ดีขึ้น ทุกๆอย่างเลยครับการใช้ชีวิต mindset ฐานะหรือแม้แต่ผลงานก็ตามเขาเป็นหนึ่งใน
อืม
แรงบันดาลใจเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่ทำให้เราอ่ะอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆเลยครับใช่
ให้กำลังใจกันยังไงเวลาแบบเราแบบเฮ้ยเราท้อจังเลยเราเหนื่อยจังเลยเพราะว่าหนึ่งงานเราก็เยอะไปต่างประเทศก็ไป
ครับ
ไพลอตก็เปิดอะไรก็แบบเข้ามาในช่วงที่เราแบบยุ่งมากแต่เราต้องทำมันทุกอย่างเราจัดสรรแล้วเราให้กำลังใจกันยังไงเราทำงานด้วยกันมาเนี่ยเราให้กำลังใจไงเหมือนเชื่อใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
ถ้าคำตอบเดิมของผมเลยก็คือว่าให้กำลังใจของผมกับโบ๊ทอ่ะ มันคือให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
อืม
ในชีวิตประจำวันทั่วไปครับแต่ว่าเราจะมีวัฒนธรรมคือก่อนเราจะแยกกัน
อืม
ก่อนเราที่เราจะกลับบ้านกันอะไรเงี้ยเราจะมีการ
อืม อ่ะ
สัมผัสกันกอดกันอะไรเงี้ยเอ้ยขอบคุณมากมึงขอบคุณมากสำหรับวันนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ถึงรู้ว่าบางคนก็เหนื่อยโบ๊ทอาจจะเหนื่อยจากการถ่ายผมอาจจะเหนื่อยจากการถ่ายอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ต้องแบบว่าโอเค เรามาให้กำลังใจกันก่อนที่จะแยกกันเพื่อที่จะได้มามีแรงในการทำงานอีกวันนึงครับ
ใช่แล้วผมก็ทุกครั้งที่เรากอดกันผมก็จะบอกเสมอว่าแบบเฮ้ยวันนี้เก่งมากขอบคุณมากเลยอะไรเงี้ย
เออ ใช่ต่างคนต่างขอบคุณกัน
อืม
ครับ
อ่ะพี่เห็นเครียดแล้วอ่ะเรามาคุยเรื่องน่ารักหวานๆบ้างละกัน
ได้เลยฮะ
เมื่อกี้ก็ไม่เครียดนะครับ
ใช่เราไม่เคยเครียดเลยนะ
ไม่เครียดเนาะไม่เครียดเนาะไม่เครียดเนาะเอาสักคำถามไหม
<laughs>
ไม่แห
ครับผม
พี่เมื่อกี้พี่เห็นว่าเหมือนแบบล่าสุดเราได้ทำคอนเทนต์คู่กันมาแล้ว
ครับ
ตรุษจีน เมื่อกี้ไอ้เจมมันก็แบบเหมือนมันมีคอนเทนต์แบบคู่รักอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ค่อยเห็นเราทำแต่ว่าเห็นน้องๆเขาเริ่มทำกันแล้ว
ครับ
เราจะสู้เขาไหมเราจะมีการสู้เขาไหมในเมื่อเราเป็นคู่
เออ
number one น้องๆยืนหนึ่งให้เลย เราจะมีมาไหมทุกคนตั้งตารอนะ
คอนเทนต์ออกคู่รักตรุษจีนเหรอครับ
แบบ
ใช
คู่รักตรุษจีนคู่รักวันวาเลนไทน์ใครๆก็มีพี่ไม่ค่อยเห็นเราจะมีมาไหม
อ๋อ่
ของผมเนี่ยมันเขาเรียกว่ารักกันลับหลัง
อ๋อหลังกล้องเหรอหลังกล้อง
หลังกล้องเพราะว่ามีแล้วแบบว่าแฟนแบบอุ้ยมีรูปหนึ่งผมลงไปเนาะช่วงวันวาเลนไทน์แบบหันหลังใส่ถ่ายรูปกันแบบนี้เหมือนงอนกันเลย
อืม
เขาไม่ได้เรียกว่าไม่งอนกันเขาเรียกว่ารักกันลับหลัง
เอออ๋อ
อย่างน้องๆเขาจะแบบพยายามแบบ ฉันรักกันนะอะไรเงี้ยแบบของเราแบบว่า
เออ
เออ
เราจะชอบให้แบบว่าแฟนแบบเหมือนแอบดู
อ่า
อ่าใช่
feel ให้แฟนแอบดูว่าคู่นี้เขายังไง
อ่
เออ
อ่ะ
ผม
า
แล้วยังไง
ว่า สนุกกว่าผมชอบแกล้งคน
สรุปแล้วยังไง สรุปแล้วยังไงไหนบอกสิ
<laughs> ครับ ก็ไม่รู้แฟนเห็นว่าไงครับ
อ่า
อืม คิดว่ายังไง
เออ
เราจะแบบว่าไม่โจ่งแจ้งในที่สาธารณะเท่าไหร่
เออ อืม
เราจะแบบว่า ถ่ายรูปลงอาจจะเป็นถ่ายรูปเดี่ยวแยกก็ได้แต่จะมีอะไรซ่อนอยู่เล็กน้อย
ไม่รู้
เขา
ในนั้น
ผม
ยังห่วงเราอยู่ไหมเรื่องเกงขาสั้นเขายังห่วงเราอยู่ไหม
จริงๆเนี่ย
ขาเลย
เริ่มใส่หรือยังเริ่มใส่
อีกแต่ว่าว ยัง
เริ่มใส่หรือยังหรือว่าเริ่มห่วงหรือยัง
ก็ยังใส่อยู่
ยังใส่
อ่ะ
ก็ยังใส่อยู่แต่ก็เข้าใจเพราะว่า
อยู่
ขี้ร้อน
เป็นคนขี้ร้อนใช่
ใช่ครับขี้ร้อนแล้วก็จริงๆแบบว่าเขาก็ไม่ได้ใส่แบบ เราไม่ได้เป็นห่วงเรื่อง ห่วงห่วงเนื้อห่วงตัวเขาขนาดนั้นแต่ว่า
อ๋อ
เราเป็นห่วงเรื่องแบบกาลเทศะ
เหรอ
อ่
เหรอ
แล้วแบบภาพแบบกลัวภาพลักษณ์เขาจะไม่ดีใช่ไหม
า เออ แหมใส่เสื้อกล้ามฉ่ำเลยนะช่วงเนี้ยตั้งแต่เล่นกล้ามมา ใส่เสื้อกล้ามมากองทุกวันเดินเข้ายิมถ่ายนู่นโอเล่นกล้ามติโจ
เออ เออ เออ
พูดเนี่ยคือห่วงพูดเนี่ยคือห่วงใช่ไหม
กัก
<laughs> ไม่รู้
ไม่กางเกงตัวนั้นมันยังอยู่ มันยังไง
มันยังอยู่ไหมเสื้อตัวนั้นกับกางเกงตัวนั้นอะ
อันเนี้ยพี่ติดใจตั้งแต่คราวที่แล้วนะแล้วยังไม่ตอบพี่เลย
ตัวไหน
ครับ
ตั้งแต่นู้นแถลงข่าวครั้งนู้นเรื่องเกงอ่ะ
ยังอยู่ไหมกางเกงตัวนั้นอะ
เก่ง
เรื่องแบบ
เป็น
ตัวไหนฮะ
ยังใส่อยู่
ตัวไหน
ใดๆใส่เกงขาสั้นแล้วเขาห่วงกลางแบบโซเชียลแล้วแบบ
เองขาสั้น
ยังไง
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มบอกแล้วว่าเอ้ยใส่แล้วขาสวยดีก็เลยใส่บ่อย
เออ
ว่ะว่ะ
เออ <laughs> พูดทำไมเล่า
ๆ ผมก็ไม่เคยห้ามเขาใส่เสื้อกล้ามไง
ใช่ไหม
ทำไมล่ะ
เขาก็เลยไม่มีสิทธิ์ห่วงเรา
มันเมื่อย มันเมื่อยแขนใช่ไหมพี่โบ๊ทมันเมื่อย
ก็
ฮะ
แขนใช่ไหม
มันคันครับผมแอบเกาหลังแขน
อ๋อ
เออ
พอดีเมื่อกี้เดินมาแล้วมันร้อนแล้วแบบเหงื่อออก
มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมันอย่างนี้ตลอดเลย
อ่าใช่เอ
อ่า
อ
พอมันมีแล้วมันต้องเอาหน่อยครับ
เออ
โอ้โห
เห็นปะล่ะ
บอกแล้วว่าเขาอะพัฒนาแบบร่างกายเขานี่คือแบบโอ้โห เมื่อวานมีซีนที่แบบว่าอาโบทต้องมีถอดเสื้ออะไรเงี้ยเราแบบเฮ้ย ตกใจอะตกใจที่แบบว่า
พุงออก
ไม่ใช่สิ <laughs> ตกใจในการพัฒนาแบบร่างกายที่แบบว่าลีนมากขึ้นแล้วก็แบบดูดีดูดีมากขึ้นมากๆเลย
ห่วงไหมอ่ะ
เออ
อ๋อแต่คนอื่นได้แค่ดูอะครับ
เออ
คือยังไงจะบอกว่าอ๋อได้จับ
ได้จับอยู่ในซีนไงอยู่ในซีนก็ได้จับเลยอะ
โอ้โหกี้ขิง
ขิงทั้งส่วนแล้วนะลูกเราก็เบียดมาเยอะเหมือนกันนะเรา
<laughs>
อ่ะโอเคฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ครับ อ่ะพี่
อ่ะ ครับก็
อย่าช็อตสิ
ขอฝากซีรีส์ KNOT ด้วยนะครับ คือพวกเราสองคนตั้งใจทำผลงานในซีรีส์นี้มากๆเลย แล้วก็ทีมงานหลังบ้านคือทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ พวกเราสองคนก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง KNOT ด้วยนะครับ ภายในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้คาดว่าทุกคนจะได้ดูกันนะครับ
อืม ครับแล้วก็ผลงานอื่นๆนะครับก็จะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆแน่นอนรับรองว่าสนุก
อืม
มันแน่นอนนะครับผมตามสไตล์ของ M4 Entertainment ครับยังไงก็ฝากติดตาม M4 Entertainment เอาไว้ด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เสิร์ฟค่ะ